สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สบายดีเด้อพี่น้องป้องปาย นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ เดินทาง <laughs> เดินทาง อยู่ประเทศออสเตรเลียเนาะ ตอนนี้ก็เป็นยามหนาวแม่พี่น้อง สังเกตได้ใบไม้ ใบไม้บ่มีแม่พี่น้อง คือกกไม้กะ เสียใบมันเนาะ หล่น หล่นกระต้นกระโตหล่นหมดพี่น้อง แต่อีต้นกกดอกไม้ กกไม้เนาะ หนาวแฮงจนบ่มีใบ ผมหล่นหมดแม่พี่น้อง <laughs>
แดดพยายามจะออกนะคะ <laughs> แดดพยายามจะออก แดดออกมาก็อุ่น นี่คือ อ่ะ เบิ่งคือเหลียวบ่เห็นเนาะ เบิ่งกัน สวนก็จะปลูกหมากแอปเปิ้ลนะนี่ ฟาร์มเนาะ ฟาร์มปลูกหมากแอปเปิ้ล เป็นฟาร์ม เขาจะบ่ เขาจะบ่ให้กกมันสูงเนาะพี่น้อง คือ สุด สุดที่ไม้นั่นเนาะ เขาก็จะตัดให้มันเพียง กกแอปเปิ้ลตัวนี้เป็นแบบ อืม กกแอปเปิ้ลจะมีหลายชนิดเนาะพี่น้อง อยู่ต่างประเทศจะมีหลายชนิด แต่แอปเปิ้ลตัวนี้จะแบบ เอ่อ จะแบบมันจะแบบเป็นเครือตามผานะพี่น้อง มันจะบ่ บ่ออกเป็นกกใหญ่เนาะ มันจะบ่ เขาบ่ให้มันเป็นกกใหญ่ เพื่อ เพื่อ อืม เพื่อเขาเจ้าสิเอา เอาหยัง เอาตะหน่างปกเนาะ แอปเปิ้ลก็สิมี บ่รู้จักว่าพันธุ์สีหยังแล้วตอนนี้พี่น้อง เห็นบ่ มันจะกกแบบนี้เนาะ มาเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวเห็นกกสีแอปเปิ้ลสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็สีแดงเห็นบ่ตัวนั้นน่ะ แอปเปิ้ล เขาเจ้าตัดเนาะ เพราะว่ายามหนาวมันสิเสียภัยแล้วเขาก็ตัด เขาตัดออก ให้มันเป็นแบบเพียงไปตามผานะ Yes, please. Uh, latte with two sugar. Yes, please. เขา เขาเฮ็ด มา มาดูใกล้ๆกันนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นบ่เขาเจ้าจะตัด จะจ่งไปนี่เนาะเพื่อว่ามันสิเป็นเป็นดอกเด้ ตัวนี้มันจะเป็นดอกเป็นหมากมันจะเพียงไปนี่ นี่คือกกแอปเปิลนะคะ กกแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล ฟาร์มเต็มเลย มันยามหนาว แล้วเขาก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำ เป็นน้ำแอปเปิลเด้มีสามเขาอยู่นะ เขาผลิตน้ำแอปเปิลอยู่นี่เลย ส่ง เป็นเมืองน้อยๆ เยอะแยะ เขตนี้ยามหนาวนะคะ ยามหนาวก็จะหนาวมาก
อยู่ที่นี่เป็นสวนแอปเปิลพี่น้องปลูกกกแอปเปิล แล้วมันก็เบื้องซ้ายมือจะมีร้านกาแฟเนาะพี่น้องร้านกาแฟ หรือว่าเขาเจ้าขายหมากแอปเปิลจากสวนนะพี่น้อง เราก็ ซื้อกาแฟแล้วก็ออกมาหลิ้น ออกมานั่งดื่มนั่ง กินอยู่นี่เนาะ ส่วนหลายแม่นคนภายใน บ้านเมืองนะเขารู้จัก สำหรับนักท่องเที่ยวก็บ่รู้จัก <laughs> ว่ามีสวนนี้เนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้โฆษณาปานใดนะพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่คนที่อยู่ใน ชุมชนนั้นจะรู้จักเนาะ อันนี้ก็ คือน้องชายบอกมาเนาะ น้องชายของสามีว่า พากันออกมากินกาแฟอยู่นี่ แล้วก็ให้เด็กๆได้แล่นหลิ้นนะพี่น้อง ลูกหลานก็หลายคนอยู่ในนี้ <laughs> พากันแล่นหลิ้นเสียงยั่วๆน่ะแม่นลูกหลานหมดเลย แต่ว่าบ่ได้เอาพวกเพิ่นเข้ากล้องนำเนาะ เพราะว่าพวกเพิ่นยังน้อยๆนะพี่น้อง ก็เลยบ่เอาเข้ากล้องนำ เป็นโดมเป็นหยังนั่นคือบ่อนนั่งดื่มกาแฟเนาะ.